ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวและทำเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องนะครับมาชมแปลงหญ้าครับ ทุกๆปีนะครับพี่น้องนะครับบ่าวเอจะหว่านหญ้ารูซี่นะครับผม หญ้ารูซี่นะครับ ปีนี้หว่านแต่หัวปีครับพี่น้องนะครับเมล็ดพันธุ์ถือแห้งนะครับกิโลละห้าสิบบาท บ่อยสั่งมากิโลละห้าสิบบาทครับพี่น้องนะครับ อันนี้หว่านไปได้ห้ามื้อครับพี่น้อง งอกแล้วนะครับ หนึ่งครับ บ่อยหว่านปุ๊บนะครับรถไถมาปั่นนะครับ มาปั่นแล้ว น้ำมาพาเลยครับพี่น้องนะครับยามมื้อแลงฝนตกบักแฮงนะครับเบิ่งครับห้อยคลองน้ำไหลนะครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมันสิลามใส่กันเองนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ บ่าวสิหว่านใหม่ซุปีเด้อครับพี่น้องนะครับหญ้ารูซี่นะครับ เราสิหว่านใหม่ซุปีนะครับเพราะว่า คันบ่หว่านใหม่มันสิมีหญ้าอื่นแกมนำครับพี่น้องนะครับ มันสิ ตัดยากครับพี่น้องเราสิได้เลือกออกแหน่เฮ็ดหยังแหน่นะครับหลายอย่าง อันนี้เราก็ สิตัดเอาแต่รูซี่เลยนะครับ หญ้าขึ้นได้ประมาณ สิบห้ามื้อนะครับเอาปุ๋ยยูเรียมาหว่านเลยนะครับ มันมักปุ๋ยยูเรียครับพี่น้องนะครับ หน้าฝนจั่งซี้นะครับโอ้ย ยี่สิบห้ามื้อก็ได้ตัดครับพี่น้องนะครับ ฝนสามลงมาครับพี่น้อง เป็นคลองเลยไหม ธรรมชาตินะครับพี่น้องนะครับ เราก็ห้ามบ่ได้แล้วครับ ว่า เหลือก็กินนะครับ แต่ว่างามอยู่ครับพี่น้องเบิ่งอัตราการงอกนะครับ เขตนี้ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละครับพี่น้อง อัตราการงอกดีนะครับ หญ้าได้ห้ามื้อนี่ครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับเห็นบ่ครับ พยายามให้พี่น้องนะครับเห็นหญ้านะครับ เป็นหยังนะครับคือเลือกปลูกหญ้ารูซี่นะครับเป็นหยังคือบ่เลือกปลูกหลายๆสายพันธุ์นะครับ ลองมาเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับมันบ่ตอบโจทย์นะครับ หญ้าหวานจังซี่ครับ หญ้าหวานก็ บ่อยว่าบริหารจัดการยากนะครับเวลาตัดเวลาหยังก็ เอายากกว่าซุมรูซี่นะครับซุมนี้แบกเครื่องมาตัดเบื้องเดียวครับพี่น้องนะครับได้หญ้าเป็นซาเล้งนะครับ ประหยัดเวลาเราพร้อมนะครับ งอกดีครับพี่น้องนะครับห้ามื้อนะครับ อีกสิบมื้อบ่าวสิเอาปุ๋ยมาหว่านครับพี่น้อง แล้วมารอเบิ่งครับอีกเดือนหนึ่งนะครับมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เขียวงามดีขนาดนี้ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งครับ บ่อยหน้าฝนบ่อยสิหว่านไว้ซุปีครับพี่น้องนะครับอันนี้เนื้อที่ประมาณสองไร่ครับหว่านไว้นะครับ ให้น้องงัวเรากินนะครับ มันบ่สนเด้ครับพี่น้องนี่ครับ ห่มไม้ห่มหยัง ข้างๆนี่มีแต่ห่มไม้ห่มหยังนี่ครับพี่น้องนะครับ ปลูกข้าวโพดข้าวโพดก็บ่เป็นฝักเดะนี่นะครับเพราะว่ามันเป็น ห่มไม้ห่มหลายๆนะครับ ข้าวโพดมันบ่ ได้รับแสงมันก็บ่เป็นฝักเดะนี่ แต่ว่าหญ้ามันบ่ย้านนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ ห้อยน้ำไหลมาพู้น งอกดีเด้อครับพี่น้องอันนี้มันเป็นดินล้วนปนทรายครับ ดินทรงออกไร่ๆแหน่จักหน่อยนะครับหน้าฝนเราต้องหว่านหม้องจั่งซี้แหละครับพี่น้องมันจั่งสิยั่งนะครับ ไปหว่านหม้อง หลายคนว่ามัน มันมักดินจั่งใดนะครับมันแต่หน้าฝนเราต้องหว่านแบบ หม้องที่มันน้ำบ่สามารถขังได้นะครับหนึ่งก็สิ ด้วย การบริหารจัดการของเรานำนะครับ บริหารจัดการแนวใดวะเดะครับพี่น้องนะครับเราก็สิเอาหญ้าง่ายนะครับ เอาหญ้าง่าย คันไปหว่านหม้องตมๆนะครับเราก็สิตัดเอายากครับพี่น้อง อันนี้ห้อยงัวผู้ใดบุนี่ ห้อยงัวน้อยนะครับ มาลง ก็บอกคนนี้เลยครับพี่น้องว่าหว่านหญ้านะครับ ห้อยตีนมา บักเหงา ว่ากันไปเลยครับพี่น้อง การบริหารจัดการนะครับมัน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 ก็สิง่ายกว่ากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งนะครับอีก สิบห้ามื้อนะครับให้มันครบ ยี่สิบมื้อนะครับเดี๋ยวบ้านบ่าวจะมาหว่านปุ๋ยนะครับ เดือนนึงมาเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับหลังจากหว่านปุ๋ยไปแค่ สามสี่มื้อนะครับมันสิดูดปุ๋ยเร็วขนาดนะครับ ซุมหญ้า รูซี่นะครับดูดปุ๋ยเร็วนะครับ บอกว่าอัตราการงอกดีเด้อครับพี่น้องนะครับ ราคาโลละห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง เบิดนี่บ่อยหว่านสิบห้าโลนะครับหว่านแบบหนาๆเลย เบิ่งครับ งอกดีครับพี่น้อง หอยงอมันแล่นเต็มป่าเลยตอนนี้ นี่นะครับ อัตราการงอกถือว่าดีมากนะครับ ครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังจะปลูกอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับไปแนะนำเลยนะครับเพราะว่า หญ้านี่ใหญ่เร็วนะครับ หน้าฝนนี่ทันงัวกินเลยครับพี่น้องนะครับบ่ต้องไปหาเอาหม้องอื่นครับ ก็แกมหม้องอื่นนำนะครับแต่ว่าเรามีหญ้าเราก็สำบายครับพี่น้องนะครับบ่ต้องไปแล่นหาตัดนำข้างทุ่งข้างทางนะครับ เที่ยรถเสียหลักมามันบอกบ่ถูกครับพี่น้องนะครับมันหลายปัจจัยเนาะนะครับ ตัดเอาของเจ้าของก็สำบายใจครับพี่น้องนะครับเรื่องหว่านเรื่องยานะครับ อันลางเที่ย เพิ่นไปฉีดยามื้อนี้แต่ว่าเราบ่รู้นะครับ เราไปเอา มันมันบ่ทันเหี่ยวดอกครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นฉีดดูดซึมไว้นะครับหน้าฝนมันบ่มีผู้ใดฉีดเผาไหม้ดอกครับพี่น้อง อย่างต่ำๆก็ต้องมีสามถึงห้ามื้อครับพี่น้องดูดซึมนะครับจั่งสิออกเหลืองนะครับ มื้อสองมื้อนี่มันมันบ่ทันออกดอกครับพี่น้องนะครับซุมดูดซึมนะครับ ออกเหลืองก็ออกบ่ทันหลายนะครับผู้บ่สังเกตสังเกตดีๆกันก็ เบิ่งบ่เป็นเนาะครับพี่น้องนะครับตัดมามาให้งัวให้ควายเรากินนะครับ ผลกระทบเสียหายหลายนะครับพี่น้อง นี่ล่ะบ่าวได้ ปลูกจั่งซี้ซุปีครับพี่น้องนะครับ อ่า แล้งก็ปล่อยมัน ปล่อยมันแห้งเลยนะครับ หน้าฝนมาก็ซื้อมาหว่านใหม่หว่านซุปีครับ อันนี้หญ้าได้แค่ห้ามื้อเด้อครับพี่น้องนะครับ ถือว่าอัตราการงอกถือว่าสวยงามเลยล่ะ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับอยากสั่งพันธุ์หญ้านะครับ โทรมาหาบ่าวก็ได้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวบ่าวจะส่ง ลิงก์ เพจเพิ่นให้นะครับ สวยๆเลย อัตราการงอกงามดีครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจนะครับให้เจ้าของช่องนำเลยนะครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็น กำลังแรงใจนะครับในการถ่ายทำคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ หลายๆ อี พี ถ่ายพี่น้องนะครับ ติดเหลืองแนวติดเหลืองแนวนะพี่น้องนะครับหาลางคลิปก็บ่ติดเหลืองก็พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับแต่ว่าหาลางคลิปติดเหลืองก็โอ้พี่น้อง เอ้าแต่ว่าใจมันรักเพียงใดล่ะครับพี่น้องนะครับก็บ่ได้หวังส่วนนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าคันมันได้ก็ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันแหละครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าใจลึกๆก็ คนมักเนาะครับพี่น้อง คนมักในการ ถ่ายทำในการเสนอพี่ตอนน้องไปนะครับ นี่แหละ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขออยู่แดงมีอยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกท่านนะครับเงินทองไหลมาเทมาคือยังสายน้ำครับพี่น้องนะครับผม เอา ขอให้พี่ตอนน้องทุกคนนะครับหาเงินมันๆครับ รวยวันรวยขึ้นนะครับให้กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮานะครับ กลับมาหาอ้อมกอดทางพี่แล้วครับพี่น้องนะครับ ทาง ภาคอีสานเฮานะครับผม สีแรงสีฝนนะครับน้ำใจคนมันสุดยอดอีกแล้วครับพี่น้องนะครับทางบ้านเฮานะครับ แกงหน่อไม้ก็คักก็กินอาหารภัตตาคารพุ่นล่ะครับพี่น้องนะครับผม เอาบ่เว้าหลายยายห่างนะครับคลิปนี้บ่าวเอสิจากลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ